สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม พบพ้อกับบ่าวนอนนา ชาแนลครับผม มื้อนี้พี่น้องเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวนอนนานะครับผม แล้วก็อย่าลืมว่าอย่าข้ามโฆษณานะครับผม เป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง ครับ มื้อนี้เว้าหลายยายห่าง สืบเนื่องมาจากมื้อวานนี่พี่น้อง คลิปมื้อวานนี่ก็คือ สาวเพ็ญเพิ่นเซอร์ไพรส์บ่าวนอนนาเนาะ เพิ่นซื้อชุดมาให้บ่าวนอนนาก็ โอ้ ดีใจว่าซั่นพี่น้อง บ่เคยใส่เสื้อผ้าแพงปานนี้เนาะ ก็เพิ่นก็อยากซื้อให้เนาะ ผมก็ว่าอยู่ เป็นหยังคือสิฟ้าวเข้าไปแท้นะพี่น้อง ก็ดีใจครับ ดีใจ แล้วก็ขอบคุณภรรยาที่รักเนาะครับเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็เลย บ่าวนอนนาบ่มีหยังตอบแทนเนาะพี่น้อง ก็สิมีแต่นี่หม้อ <laughs> บ่แม่นพี่น้อง ย่านางครับ ย่านางเขาก็คั้นแล้วพี่น้อง คั้นแล้ว กะนี่พี่น้อง นี่ เห็นนะ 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 นี่ อันนี้ก็เป็นไข่มดแดงครับพี่น้อง ไข่มดแดง เห็นบ่พี่น้อง ไข่มดแดงครับพี่น้อง แล้วก็อันนี้สิเป็นผักหวานครับ ผักหวาน ผักหวาน ผักหวานป่าผมนี่พี่น้องนี่ ยอดใหญ่อูตัวนี่ แล้วก็เห็ดขอนขาวพี่น้อง เห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาวครับ มื้อนี้สิเป็นเชฟครับ เชฟ แล้วก็ใส่บวบๆ นิดจักหน่อยเนาะ มักผักหลายๆ พี่น้อง กะนี่นะครับ วัตถุดิบเฮามื้อนี้ กะแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ดขอนขาวเนาะพี่น้อง ก็คือสิตอบแทนเป็นอาหารเนาะ ที่รักจ๋า <laughs> มื้อนี้สิแกงไว้ถ่าเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวสิเข้าไปออฟฟิศนำอยู่ เพราะว่าอันนี้ไปซื้อ มื้อนี้ไปหลายอย่างอยู่ มื้อนี้ไปหลายอย่าง ก็ไปส่งของแต่เช้า ไปส่งพาวแต่เช้าให้ตัวแทน แล้วก็กลับมาก็มาแพ็คของ แล้วก็มาส่ง ไปส่งไปรษณีย์ต่างประเทศ แล้วก็ไปส่งแฟกซ์ให้ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เลยไปซื้อถังขยะครับ ถังขยะ แล้วก็เป็นปลั๊กไฟเนาะครับ ใส่ในออฟฟิศเฮา ก็ไปทำธุระเบิดมื้อแล้วครับ ก็กลับมานี่ก็เลยว่าสิแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ให้ไว้ถ่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พอดีสาวเพ็ญเพิ่นไปธุระ เพิ่นไปงานรับปริญญาหลานเพิ่นอยู่อุบลเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยถือโอกาสเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ นี่จั่งซี้ ไว้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ทรงสิมักอยู่ดอก เพิ่นมักแนวกินอยู่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปแกงกัน แล้วก็ชิมให้เบิ่งก่อนว่าผักหวานป่าพี่น้อง ผักหวานป่า มันหวานพี่น้อง กับไข่มดแดง อันนี้พ่อเฒ่าแหย่มาให้ครับพี่น้อง ชิมก่อน <laughs> ครับพี่น้องเดี๋ยวไปแกง อันดับแรก เดี๋ยวคั่นน้ำยานางแล้วเดี๋ยวข้างหม้อไปพี่น้อง ไปเบิ่งสูตรบ่าวนอนนาแกง พอข้างหม้อแล้วพี่น้องอันดับแรกใส่เกลือก่อนพี่น้อง ใส่เกลือไปหน่อยนิดนึง สามน้ำเดือดนะพี่น้อง ใส่เกลือไปก่อน บาดนี้ก็ รอให้เดือดจังหน่อยเดี๋ยวเอาตะไคร้มาใส่พี่น้อง คนๆพี่น้อง คนๆเลย คนๆเลยคนๆเลย เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง นี่อันนี้ก็เป็น เหลี่ยมตามันเนาะ อันนี้ก็เป็น ตะไคร้กับพริกเนาะพริกแห้งบ่าวนอนนาสิบ่ตำเนาะครับบ่าวนอนนามัก หักให้มันแตกจังซี่แหละครับเป็นขอๆจังซี่แหละครับพี่น้องถ้าตำแหลกหลายมันสิเผ็ดโพดแล้วก็มันสิละเอียดไปเข้ากับผักโพดบ่าวนอนนาก็ บ่มักอยากให้มันเป็นตอนจังซี่นะครับตะไคร้กับ พริกแห้ง ถ้าเป็นแกงอันนี้นะครับถ้าเป็นแกงสูตร นี่ก็มีฟองบ่าวนอนนาสิเอาทิ้งไว้เนาะ ฟองอย่างนี้ ปึ๊บ คน คนเข้ากันพี่น้องมันสิอุดตัวนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยปลาร้าครับพี่น้องปลาร้า ตามด้วยปลาร้า บ่บอกก็สิฮู้ครับพี่น้อง ตามด้วย ผงรสดีนิดหน่อยนี่เป็นสูตรนะครับพี่น้องสูตรบ่าวนอนนา ผงรสดีจังหน่อย พริกหน่วยพี่น้องใส่ไปน้ำใส่ไปโหลดพริกรอพี่น้อง แล้วก็ อันนี้นะพี่น้อง นี่ครับ เห็ดครับพี่น้องแนวใดมันสุกยากกว่าหมู่เนี่ยใส่ก่อนครับเห็ดขอนขาวครับ ล้างแล้วก็ ตัดขาเรียบร้อย ใส่ลงไปพี่น้อง นี่ ตัดขาเรียบร้อย คนครับบัดนี้ คน คน ทิ้งไว้ให้เดือดครับ เนี่ยพี่น้อง เห็ดสิเริ่ม พอมันเริ่ม เฮาใส่เห็ดไปแล้วนะครับ มันสิเริ่มเดือด เริ่มเห็ดสุก บาดนี้เห็ดสุกเฮาก็สิไปใส่บักบวบนะครับ เป็นขั้นตอนต่อไป เพราะว่าเฮาสิเรียงลำดับจากอันใดที่มันสุกง่ายแล้วก็สุกง่ายเนี่ย เฮาสิใส่ทีหลังครับ เพราะว่าถ้าเฮาใส่ไปก่อนมันสิ อย่างผักหวานจั่งซี้ บ่าวนอนนาสิใส่สุดท้าย ถ้าใส่ก่อนจั่งซี้มันสิเละนะพี่น้อง มันสิเละแล้วก็สีมันก็สิบ่งามนะพี่น้อง ก็เลยเรียงลำดับจากไอ้เห็ดขอนขาว แล้วก็จั่งมาบวบเนาะครับ บวบแล้วก็จั่งมา บวบก็จั่งมาผักหวาน แล้วก็จั่งมาไข่มดแดง แล้วก็ตบท้ายด้วยผักอีตู่เนาะครับผม ตามลำดับจั่งซี้เนาะ เพราะว่ามันสิ เฮาต้องเวลาเฮ็ดกับข้าวเนี่ย บ่าวนอนนาสิเบิ่งว่า อันใดมันสิเป็นตาสุกก่อน เป็นตาเละ เป็นตานี่ก่อนนะพี่น้อง เฮาเรียงลำดับไปจั่งซั้นเนาะครับเนาะ อ่ะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม อย่าข้ามโฆษณาเด้อ เป็นกำลังใจกันพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็ถ่ายแต่คอนเทนต์ประมาณนี้แหละครับ ก็ทั่วๆ ไปเนาะ การหาอยากหากินแล้วก็วิถีชีวิตบ่าวนอนนาแน่เนาะครับเนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันครับผม พอเห็ดเริ่มเดือดเริ่มสุกแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่บักบวบลงไปพี่น้อง ใส่บักบวบนะ บักบวบ ใส่บักบวบลงไป ใส่บวบลงไปนะครับเนาะ เฮาก็แตะๆ นิดนึงครับ เห็นบ่ครับ หน้าตาสิเป็นสีตัดเลยเด้ บวบ เดี๋ยวมันก็ยุบครับพี่น้อง มันเป็นบักบวบหอมนะครับพี่น้อง แล้วก็แตะๆ ไว้หน่อย ก็สิเป็นเรียงลำดับประมาณนี้แหละครับ แล้วก็เฮาก็สิทาบวบสุกเนาะ ปุ๊บ เฮาก็ปิดฝาไว้ก่อนพี่น้อง ว้าบ เห็นบ่พี่น้อง เดือดปุ๊บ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  เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง คนเบิ่ง อย่าให้มันเละเด้อพี่น้อง อย่าให้บักบวบเละ บักบวบหอมนี่มันสุกง่ายพี่น้อง นี่ โอ้ แซ่บพี่น้อง นี่ นี่ดูตัวเห็ดขอนขาว อีกจังหน่อยพี่น้องอีกจังหน่อยเบิ่งไหมพี่น้องบานสุกไป ว้าเบิ่งโอ้ ได้แล้วพี่น้องใส่ชีวิตการ วันนี้ นี่พี่น้อง เพจเขาผักหวานพี่น้องผักหวานนี่มีข้อสังเกตที่พี่น้องถ้าผักหวานเป็นยิกๆจังซี่นะ เป็นยอดๆเนี่ยเขาเอิ้นผักหวานป่าพี่น้องถ้าผักหวานปลูกเนี่ย มันสิเป็นเส้นตรงนะพี่น้องมันสิเป็นมัดเป็นมัดมันสิบ่ งอๆแงกๆจังซี่เนาะพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าผักหวานป่าแท้ๆเนี่ยพี่น้องเขาใส่ลงไป บ่าวนอนนาใส่เบิดกัน นี่พี่น้อง เขาใส่ไปแล้วก็เนียงลงพี่น้อง คนยังน้อยนี่พี่น้อง มันสีงามตัวพี่น้องไป นี่ครับ คนหน่อยคนเบาๆด้วยพี่น้อง นี่พอให้มันแตกนี่พี่น้องเห็นว่าครับสีมันก็สีงามครับสีมันสีบ่ช้ำ สีมันสีบ่ซ้ำครับพี่น้อง เป็นกลางๆสิที่ครับเนี่ยแกงผักหวานมันต้องกลางๆสิพี่น้องเพราะว่ามันเป็นไอ้ผักหวานปลา มันสีอ่อนอ่อนตั้งแต่ ก้านมันมาเลยนะพี่น้อง หน้าตานี่ก็สิโอ้เหีย นี่สิประมาณนี้พี่น้องมันจะแซ่บวะ นี่ตัวสิ นี่พี่น้อง เดี๋ยวขอซิมจังหน่อยกัน โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย เอา บ้านนี้ เดี๋ยวขอปิดไฟจักรอบด้วยพี่น้องปิดไฟจักรอบแล้วบ้านนี้ ให้มันอมอบจังหน่อยบ้านเดียวห้องมดแดงไข่มดแดงใส่ มาพี่น้องพอเขาปิดฝาหม้อไว้จะข้าวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะพอให้มันอบจังหน่อยเนี่ย เปิดออกเบิ้งปุ๊บมีมดแดงมีไอ้ผักหวานแล้วเนาะนี่ก็จะเป็นสีพี่น้อง นี่หน้าตาสิเป็นสีพี่น้อง โอ้รัวแต่แสงสิฮะ เพจของเฮาบานนี่เพจของเฮาบานพี่น้องไข่มดแดงครับนี่ เต็มเต็มครับไข่มดแดงน้ำนี่ บานนาเนี่ยใส่ไปเลย ไข่มดแดงเนี่ยเวลาใส่นี่พี่น้องใส่ แล้วพี่น้องอย่านี่เด้อ อย่าคนแห้งครับมันสิแตกครับพี่น้อง เขาเป็นเนียงๆเป็นให้มันลงน้ำไปซื่อๆกับพ่อพี่น้อง แล้วก็เขาก็บ่ต้องค้างโดนพี่น้องคันคนแห้งเนี่ยไข่มันสิแตกครับเวลากินเขาเนี่ย มันสิเป็นเละๆครับมันสิบ่เป็นหน่วยมันสิย้ำยำนี่นะพี่น้องมันสิแตกเปาะแตกเปาะจังซี่เนาะพี่น้องเห็นเป็นได้พี่น้องเป็นได้ง่ายบ่ครับนี่ นี่ครับพี่น้องนี่ นะฮะนี่เขาเนียงๆนิ่งๆไว้จังซี่พี่น้องก็พอแล้ว แล้วก็ ปิดฝาไปพี่น้องปิดฝาไปอีกรอบนึงเนาะ ปิดฝาบ่ต้องไปค้นหลายครับพี่น้องถ้าเขาใส่ไข่มดแดงเพราะมันสิแตกเดี๋ยวใส่ปิดฝาไปอีกจักหน่อยแล้วก็ สุดท้ายครับพี่น้องเดี๋ยวใส่ใบแมงลักหรือผักอีตูแล้วก็เป็นที่เสร็จสิ้นนะครับง่ายบ่พี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ่งหน้า มาครับ พอใส่ไข่มดแดงสักคราวหนึ่งครับนี่นะพี่น้อง นี่พี่น้อง นะ แต่แซ่บพี่น้อง บาดนี้ก็ใส่คุณตู่ครับ คุณตู่ คุณตู่ ผักแมงลักครับพี่น้อง อันนี้ใส่แบบแมงลักแล้วบ่พี่น้อง ปิดฝา ปิดฝาแล้วปิดไฟได้เลยพี่น้อง นี่ นี่ เบิ่งนะพี่น้อง บ่าวนาใส่นี่ บ่าวนาปิดไฟเลย นี่ปุ๊บ นี่บ่าวนาปิดแก๊สเลยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปิดแก๊สเรียบร้อยเลย เพราะว่าให้มันอบอยู่สิ เพราะว่าถ้าเราใส่โดนมันสิ ผักมันสิเละนะครับ พอเราใส่ไฟตู้ปุ๊บ ใส่แต่ใน แต่ลงใส่น้ำจักหน่อย แล้วก็ปิดฝาหม้อ แล้วก็ปิดแก๊สเรียบร้อยเลยครับ เป็นที่เสร็จสิ้นครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ่งหน้าตาบาดนี้สิว่าจังไดเป็นจังได มาพี่น้องมาเบิ่งหน้าตาบาดนี้ นี่แหละครับผม หน้าตาแกงเฮา หน้าตาเมนูพิชิตใจสาวเพ็ญเฮามื้อนี้ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่สิตัก ตักพี่น้องเบิ่งจักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจังสิถ่าสาวเพ็ญมากินเนาะครับเนาะ แต่ว่าเอาน้ำมาแกงไว้ก่อน นี่ เป็นไงพี่น้อง ครับผมพี่น้อง เมนูพิชิตใจสาวเพ็ญกะเรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อนี้มาแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง แล้วก็เห็ดขอนขาว ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าคอนเทนต์นี้ FC สิมักบ่ เป็นการแกงสูตรของบ่าวนอนนาเองเนาะครับ แกงง่ายๆครับ แกงง่ายๆ วิธีก็ตามขั้นตอนที่ได้แกงสู่พี่สู่น้องเบิ่งอะเนาะพี่น้อง ก็บ่ยากครับพี่น้อง แกงผักหวานช่วงนี้มันเป็นฤดูมันครับ เพราะว่าสิแกงให้สาวเพ็ญนะครับผม ไอ้ตอบแทนที่เพิ่นซื้อชุดงามๆมื้อวานนี่ให้ครับพี่น้อง ก็เลยว่าอยากแกงแนวแซ่บๆสู่เพิ่นกิน แนวเพิ่นมักครับพี่น้อง ยามนี้ เนี่ย ผักหวานครับวันนี้พี่น้อง จะคำ ไข่มดแดง เดี๋ยวเพิ่นมาจังให้เพิ่นกินอีกทีนึง สดใส่ไข่มดแดงพี่น้อง เห็นบ่ แบบแซ่บครับเนี่ย ผักหวาน ใส่เป็นกลางมันอ่อนนี่ครับพี่น้อง ก็แบบแซ่บครับ คือมันสิอ่อนนะพี่น้อง ผักหวานบางสิ กะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแกงผักหวานสู่พี่สู่น้องเบิ่ง แล้วก็เป็นการตอบแทนสาวเพ็ญนำเนาะ ที่เฮ็ดสิ่งดีๆ ให้กับบ่าวนอนนา บ่าวนอนนาก็เฮ็ดนี่แหละครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แล้วก็เฮ็ดกับข้าวนี่แหละครับ เป็นการตอบแทนพ่อผู้ฮ้ายเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดจั่งซี้ทดแทนเอาเนาะ กะไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวนอนนาเลยครับ เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง แล้วก็ไผอยากให้บ่าวนอนนาเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวบ่าวนอนนาสิเข้าไปตอบ แล้วก็สิลองมาเบิ่งว่าพี่น้องอยากให้บ่าวนอนนาเฮ็ดจั่งซี้บ่ มักบ่คอนเทนต์เฮ็ดแนวกินจั่งซี้นะพี่น้อง สิได้นำเสนอสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ บ่าวนอนนาก็เป็นผู้คนมักเฮ็ดแนวกินนะครับพี่น้อง จั่งใดก็นี่นะครับ ส่ำนี้ละ เดี๋ยวก็ถ้าสาวเพ็ญมาซิม จั่งใดก็ไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นี่ก็เดี๋ยวก็สิขึ้นไปในบ้านแล้วไปรับลูกสาว แล้วก็ไปเอาถังขยะไปไว้อยู่ออฟฟิศเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สุขสำบายดีสุผู้สุคนนะครับผม อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยเงินทองนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ